อ่ะช่วงนี้นะครับเกม Sonic Speed Simulator บน Roblox ค่อนข้างได้รับความนิยมนะฮะแล้วก็ผมเพิ่งได้เล่นไปนะครับก็เลยคิดดูว่าเกม Sonic เนี่ยผมไม่เคยเล่นเลยนะฮะนอกจาก Sonic dot exe นะครับซึ่งเป็นเวอร์ชันหลอนนะฮะแล้วก็เล่นนานมาแล้วด้วยนะครับตัวเกมปกติเนี่ยยังไม่เคยเล่นเลยแล้วก็ไม่ค่อยรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ Sonic เท่าไหร่นะครับเลยคิดว่าลองหามาเล่นดูบ้างดีกว่าคือจริงๆพอหาดูแล้วมันก็มีเวอร์ชันที่เป็นเนื้อเรื่องนะฮะก็น่าเล่นเหมือนกันนะแต่ว่าพอ search บนมือถือแล้วเนี่ยเจอว่าเกม Sonic บนมือถือมีเพียบเลยนะฮะคือเป็นของ Sega เลยนะครับของเขาเองเลยทำเกมมือถือขึ้นมาเป็นแนว runner นะครับมีหลายเกมมากผมเลยทดลองโหลดเกมนี้มานะฮะเป็นถ้าจำชื่อเกมไม่ผิดน่าจะเป็น Sonic Force Battle นะครับซึ่งเป็นเกมคล้ายๆกับเกมแนว runner แล้วก็มีการเปิดกาชาด้วยเกมอื่นก็คล้ายๆกันนะเป็นเกมแนววิ่งเหมือนกัน runner เหมือนกันตัวละครตอนนี้ผมปลดล็อกมาจาก tutorial เมื่อกี้มีเทลนะฮะแล้วก็มีสองคนนี้คือใครบ้าง นี่คือ ชื่ออะไรอ๋อชื่อเอมี่ เอมี่ แล้วก็เทลนะฮะผมรู้จักแค่สามคนนะครับโซนิกเทลแล้วก็นักเคิลนะฮะหนังก็ไม่เคยดูเกมก็ไม่เคยเล่น ส่วนคนนี้คือแทงเกิล เป็นนักวิ่งเหมือนกันเหรอเฮ้ยตัวละครเท่ดีนะ นักเคิลอยู่ตรงนี้ ยังปลดล็อกไม่ได้ แล้วก็อันนี้ใครอีกอะชามี่ ตัวละครเยอะมาก โอ้โห มีเพียบเลยโอ้ยนี่ก็เท่ อันนี้โซนิกเวอร์ชันน่ารัก Baby Sonic โอ้ Infinite นะฮะผมเห็นจากในเกมที่เป็นเนื้อเรื่องนะครับที่ trailer เห็นมีเขาคนนี้อยู่ เท่มาก หน้าใส่เป็นเกราะนะฮะปลดล็อกยังไงเนี่ยตัวละครข้างล่าง ยังปลดล็อกไม่ได้อ๋อต้องเก็บชิ้นส่วนเพื่อสะสมใช่ไหม เปิดให้ได้ห้าร้อย น่าจะอย่างนั้นแล้วเปิดยังไงเปิดจากหีบสมบัติ โอ้โหอันนี้คือนัคเคิลสามร้อยสี่สิบเก้า อ๋อสะสมชิ้นส่วนจริงด้วย ตัวสีขาวชื่ออะไรอ่ะ มีสีม่วงด้วยแล้วก็มีอันนี้ด้วย มี Infinite ไหมเอ้ยสีดำก็เท่นะ Shadow ใช่ไหมสีดำ ได้ห้าสิบ ใช้เท่าไหร่โอ้โหเป็นชุดเกราะก็มีอีกห้าสิบเหมือนกัน <laughs> มีแต่เท่ๆทั้งนั้นเลยอะ แสดงว่าตัวละครพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะเข้ามาใน Roblox ด้วยใช่ไหม เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องมีอัปเดตไปเรื่อยๆนะฮะ โอ้ยกาชาจริงๆ ไม่เชิงกาชาแต่ว่าต้องสะสม สะสม skin เพื่อมามารับอันนี้คือซื้อได้แค่อันเดียว ได้มาห้าสิบแล้วปลดล็อกตัวละครได้ไหม นี่ไงอ๋ออันนี้ได้เลย Metal Sonic ฮะเฮ้ยเฮ้ย Metal Sonic ใช้ได้เลย เฮ้ยสอง skin นี้น่าลองลองอันไหนก่อนดีอ่ะลองธรรมดาก่อนฮะลองไปวิ่งก่อนรอบหนึ่ง เดี๋ยวเข้ามาเปลี่ยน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 เทลมาเทลเทล เทลมาวิ่งหน่อย ใช้สองร้อยอัปเกรด สองร้อยวงในการอัปเกรด อ่าฮะอ่ะเทลมา เกมแนววิ่งนะฮะมันต้องใช้ไหวพริบที่ค่อนข้างรวดเร็ว คนที่เล่นบ่อยๆนี้น่าจะคล่อง แข่งออนไลน์หรือว่าเป็นบอทอ่ะ นะฮะ แถววิ่งมา โอ้ยซ้ายมือ Metal Sonic ใช่ไหมนะ เก็บ power up นะฮะ อันนี้ต้องหลบ กระโดดไป อ่า เก็บมา เก็บมา เลื่อนมา กระโดดไป กระโดด โอ้ย speed boost ไม่ได้ เก็บเหรียญ เก็บเหรียญ เก็บ power up เก็บเหรียญมา หลบมา ใช้แมลงสิ ชนไปข้างหน้า กระโดด อืม มีใบพัดด้วย หลบ อืม เก็บมา speed boost ไป speed boost ไป เก็บให้หมดเลย ใบพัด ใบพัด เออโอ้ย หลบ ต้องเลื่อนลงมาข้างล่างอ่ะ ยังไม่ค่อยคุ้น อุ้ย ใครส่งอะไรมา ใบพัด โอ้ย ชนอีกแล้ว แมลง เลื่อนลงมาข้างล่าง อืม เก็บมา แมลง อ๋อ ส่งไปข้างหน้าเหรอ แมลง จัดการข้างหลังไม่ได้ใช่ไหม หลบมา หลบมา ใบพัดทำอะไรได้ ไม่รู้ ใช้มาก่อน speed ไป ทำไมได้แต่ใบพัดเนี่ย ใบพัดกับแมลงหลบ อืม หลบ speed boost มา อุ้ย ชน แต่เข้าที่หนึ่ง โอ้ อ๋อ รับกล่องมาแต่ยังเปิดไม่ได้ ต้องรอเวลาก่อน กล่องที่หนึ่ง เปิดได้เลยเหรอ เปิดสิครับ โซนิก ได้มาสิบโซนิกร่างไหนอันนี้ โซนิกร่างไหนไม่รู้ คูณสองรางวัล ดูโฆษณา <laughs> เอามาเอามา ดูโฆษณาแล้วคูณสองนะฮะ โอเค อ่ะ เรามาลอง skin เมื่อกี้ดู หน้าร้านค้า ทำไมแพ็กเกจมันเยอะอย่างนี้ เลือกไม่ถูกเลยทีเดียว แต่ผมชอบไม่ Shadow ก็ Metal Sonic อะ Metal Sonic ก่อนแล้วกันนะ นี่ Metal Sonic ฮะ มาเลย อันนี้ฟรีนะครับ Knuckle เดี๋ยวค่อยมาปลดล็อก อันนี้ก็สิบเก้าเอาไว้ก่อน ตัวละครเยอะมากเลย Metal Sonic อัปเกรดหน่อย อัปเกรดไปใช้ สี่ร้อย อ๋อ นี่คือ skill ต้องดูตรงนี้ก่อน มี Steal ฮะ สามารถขโมย item จากศัตรูได้ แล้วก็ Electro Boost เป็น อ่า เหมือนเป็นสายฟ้านะครับ ขณะวิ่ง เป็นวงแหวนรอบตัวเราใช่ไหม สามารถจัดการศัตรูได้ แล้วก็เขาก็จะ drop item ด้วย แสดงว่าเป็นการปาไป ปาวงล้อนี้ไป ไปโดนศัตรูแล้วก็ drop item นะฮะ ส่วน Explosive Mine เป็นการวางกับดักใช่ไหม นี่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 โอ้โห อะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ซ้ายมือ มี skin นี้ด้วยเหรอ เป็นของศัตรูใช่ไหม เก็บมา เออ หลบ เก็บวงแหวนมา หลบสิ หลบ โอ้ อ่ะ ขโมยของไป อ่าฮะ steal มาวางระเบิด หลบลงข้างล่าง ชนอะไรเนี่ย เพื่อนช็อตเหรอเมื่อกี้ speed boost ไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบ เกือบ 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 หลบ โดนอะไร หลบ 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 อืม เก็บมาวางระเบิดไป โอ้โห โอ้โห หลบทัน <laughs> หลบ กระโดด โอ้โห สิ่งกีดขวางเยอะจริงๆ วางระเบิดไป อ๋อ วางข้างหน้า อืม เก็บมา โอ้โห ช็อต เต็มเต็ม วางระเบิดไป กระโดด ลงมาข้างล่างไม่ทัน โอ้โห กระโดดหลบ โอ้ย ชนด้วย หลบ กระโดดหลบ ชนอีกแล้ว ขโมย item ไป คือต้องใช้กับคนข้างหน้าอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย speed ไป ลูกบอลไฟ ถึงแล้ว <laughs> เออ อืม ที่หนึ่ง ได้สมบัติมา เก็บเอาไว้ก่อน ต้องรอสามชั่วโมงถึงมาเปิดได้ฮะ แล้วก็สมบัติที่หนึ่ง เทลอีกแล้ว เก็บรวมก็จะ up level ได้ คูณสองไป เราขึ้นมาเป็น tier สองแล้วฮะ Scout มีโหมด Easy Medium Easy ในด่านอื่นๆให้เลือกฮะ อัปเกรด อีกรอบหนึ่งไป สองพันห้าร้อย เย้ เลเวลสามแล้ว ไป ลุย ต้องดูข้างหน้าให้ดี ยังไม่ค่อยชินนะฮะ เพื่อนวิ่งอยู่ข้าง โอ้โห ไปแล้ว ใครเมื่อกี้ นักเข้าเหรอ เก็บของมา ไปข้างหน้าใช่ไหม ได้เลย ส่งอันนี้ไป หลบ โอ้ย โดนพายุ ส่งอันนี้ไป หลบ อืม โอ้ เก็บมาหมดเลย เก็บมาหมดเลย หลบ หลบ หลบด้านนี้ กระโดด อือระเบิดไป อ๋อ มันสร้างระเบิดอย่างนี้นี่เอง ดักสามทาง ยกเว้นทางที่เราวิ่ง เข้าใจละ อย่างนี้ก็ไม่มีประโยชน์นะสิ คนที่อยู่ข้างหน้าต้องไกลเลย ส่งอันนี้ไป ถึงไหมไม่ถึง ลูกบอลน้ำแข็ง โอ้โห เขาเข้าเส้นชัยไปแล้วฮะ เอ๊ะ หรือว่าเรานำ เอ๊ะ เรานำนี่ ระเบิด อืม หลบ อืม ที่หนึ่งใช่ไหม ที่หนึ่ง <laughs> แสดงว่าข้างหน้าสีแดงที่วิ่งไปเมื่อกี้คือ ผมนึกว่านักเคิลไม่ใช่ เป็นพลังของใครไม่รู้ หยิบสมบัติมา คูณสองไว้ฮะ เดี๋ยวต้องขอเวลาไปฝึกเล่นสักหน่อยนะฮะ เพราะว่ามันต้องทำความคุ้นชินกับการบังคับนิดหน่อย โอเค เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ใน Sonic Force Battle นะครับ